ช่วงร้อยแปดเมนูวันนี้นะคะวุ้นเอาใจคุณผู้ชมที่ชื่นชอบราเมงเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้วุ้นพามาที่ร้านราเมงน้องใหม่เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่ามาจาก สาม จังหวัดที่มีชื่อเสียงในการทำราเมงของญี่ปุ่นด้วยนะคะ และแถมเขายังทำเส้นสดๆโชว์กันด้วยค่ะ จะเป็นยังไงและอร่อยขนาดไหนตามวุ้นเข้าไปเลยที่มิโซยะค่ะ ช่วงร้อยแปดเมนู สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า คัดคุณภาพจากไร่ถึงครัวคุณ ราเมงมิโซยะ ราเมงน้องใหม่สไตล์ญี่ปุ่นแท้ ส่งตรงสูตรพิเศษของมิโซะราเมงต้นตำรับแท้จากญี่ปุ่น โดยเชฟได้รับการฝึกฝนจากราเมงมิโซยะญี่ปุ่น จนได้รับความชำนาญ นอกจากวัตถุดิบที่คัดสรรมาอย่างดีแล้วนะคะ ยังมีจุดเด่นกับการผลิตเส้นราเมงแบบสดใหม่ และมีขนาดใหญ่ยักษ์ เพื่อซึมซับรสชาติของน้ำซุปให้มากขึ้นค่ะ ส่วนบรรยากาศด้านในตกแต่งสไตล์โมเดิร์นที่เน้นความเป็นญี่ปุ่นทำให้รู้สึกอบอุ่น คนรักราเมงสัญชาติญี่ปุ่นไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะ และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับคุณจิมมี่นะคะ ซึ่งเป็นทั้งเชฟแล้วก็ผู้จัดการร้านของมิโซยะนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเส้น
นี่นะคะโอ้วันนี้มาดญี่ปุ่นมากๆเลย
<laughs> ครับ
ถามถึงร้านนี้ดีกว่าก็คือมีทั่วโลกเลยใช่ไหมคะ มีกี่ประเทศคะ
ครับก็มีอยู่ห้าประเทศนะครับผมก็มีที่อเมริกานะครับแล้วก็มีที่บราซิลไทเปแคนาดาแล้วก็ที่กรุงเทพนี่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะหนึ่งในนั้นเลยนะคะ
ครับผม
ดีมากๆ และอย่างที่บอกไปว่าราเมงของที่นี่เนี่ยก็มีสไตล์เป็นของตัวเองด้วย เพราะว่าจะมาจากจังหวัดต่างๆของญี่ปุ่นด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ
มีที่มายังไงบ้างคะสำหรับราเมงของที่นี่
ก็ ราเมงของเราเนี่ยจะเป็นมิโซะราเมงนะครับที่เป็นราเมงที่มีส่วนผสมของมิโซะนะครับมาจากทั่วทุกภาคของญี่ปุ่นก็คือจากฮอกไกโดนะครับโตเกียวแล้วก็คิวชูนะนางโกย่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ และที่นี่ไม่ธรรมดาหมูชาชูของที่นี่
ก็เราหมูชาชูจะเป็นแบบย่างนะฮะเป็นเจ้าแรกในเมืองไทยที่เอาหมูชาชูมาย่างแล้วของเราเสิร์ฟหมูชาชูแบบชิ้นใหญ่
สุดยอด อืม ค่ะ อ่า เริ่มจากเมนูไหนก่อนดีคะ
ๆก็เป็นฮอกไกโดก่อนเลยดีกว่านะครับ
เพราะอันนี้มาจากฮอกไกโดแน่นอนเลย
ครับผมครับ สังเกตง่ายๆคือเราจะท็อปปิ้งด้วยมันฝรั่งทอดนะครับนะฮะจะเป็นสไตล์ฮอกไกโดเลย
อ๋อ สไตล์ฮอกไกโด
ตัวน้ำซุปนะฮะก็จะรสชาติจะเข้มข้นที่สุดนะครับในในบรรดามิโซะทั้งหมด
อืม
私の頭の先からつま先まで全部 Oh baby 君という恋でできている毎日
นุ่มมาก
เรายังมีไข่ต้มมิโซะด้วยนะฮะ
ๆ อันนี้ทุกคนต้องสั่งเนาะ
นะครับ ครับผมครับผม
เมนูต่อไป
ตัว ครับผมนี่จะเป็นโตเกียวครับผม
โตเกียวนะคะ
นะฮะรสชาติก็จะอ่อนกว่าของฮอกไกโดนิดหน่อยท็อปปิ้งที่จะต่างจากฮอกไกโดไปก็คือจะมีสาหร่ายวากาเมะเป็นท็อปปิ้งแทนและตัวนี้คนไทยจะชอบมาก
อืม
นะครับเพราะรสชาติจะเหมาะเหมาะเหมาะกับคนไทยนิดนึง
โอ้อันนี้อร่อยมาก กำลังดี
ครับผมนะครับอันนี้เป็นคิวชูครับ
อันนี้
นะฮะ
คิวชู เราต้องจำชื่อไว้ด้วยนะ
ครับผม ครับผมตัวคิวชูนี่เป็นมิโซะที่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือตัวนี้เป็นมิโซะที่ผสมกับข้าวบาเล่ท็อปปิ้งด้วยเนื้อปลาสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะเนื้อปลาทอดสไตล์ญี่ปุ่น
寄りかったまま
ปลาอันนี้เนี่ยนุ่มมากเลยอ่ะ
ครับผม
เมนูนี้ผ่านไปแล้วนะคะ อร่อยมากๆทุกจานเลยอ่ะเมนูนี้บ้างนะคะ
ครับ
อันนี้
ครับ ก็คือจะเป็นมาโบโตฟูนะครับท็อปปิ้งด้วยไข่ออนเซ็น
ทั้งเส้นนะคะ แล้วก็ไข่ออนเซ็นเนี่ยจะนุ่มหน่อยถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบทานไข่ที่มันแบบว่าอาจจะเป็นไข่ต้มหรือว่าอะไรอย่างนี้
ครับผม ต้มฮะ
เราก็เลือกแบบนี้ได้เหมือนกัน
ครับ
มาถึงเมนูนี้เป็นของทานเล่นนะคะหลายๆคนก็ชอบสั่งเหมือนกัน
ครับผม ครับผม ไก่ทอดคาราเกะครับผม
ไก่ทอดคาราเกะ
ครับผมตัวซอสเนี่ยที่ทานคู่กับตัวไก่ทอดคาราเกะนะครับส่วนผสมของมายองเนสกับซอสมะเขือเทศโรซ่านะครับเป็นส่วนผสมกันแล้วพอเราพอเรามาทานจิ้มกับไก่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเข้ากันได้มากที่สุดเลย
愛し切なる想いキラキラ二人の星空がきらめく君だって同じ
ข้างในนุ่มแล้วข้างนอกก็กรอบมากจริงๆ แล้วก็ซอสเนี่ยเข้มข้นแล้วก็มีความหอมของมะเขือเทศด้วยนะคะ
ครับ
ก็เป็นของทานเล่นนอกจากราเมงแล้วก็ยังสามารถสั่งอย่างอื่นมาทานเสริมกันได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
ต้องถามคุณจิมมี่นิดนึงว่าถ้าจะมาร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ครับก็สำหรับร้านมิโซยะราเมงนะครับก็จะอยู่ที่กลางซอยทองหล่อสิบสามนะครับนะฮะมีที่จอดรถอยู่หลังร้านด้วยนะครับ
ค่ะ มาทานได้ทุกวันเปิดกี่โมงคะ
ครับเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับจนถึงห้าทุ่มครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณจิมมี่มาก ๆ เลยที่มาแนะนำนะคะ เมนูสุดยอดระดับโลกให้เราได้ชิมกันวันนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้วุ้นก็มีผลิตภัณฑ์โดซ่าคุณค่าจากธรรมชาติมามอบให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะเต็มอิ่มตลอดทั้งรายการเลยนะคะ วันนี้นะคะ กับเรื่องราวดีๆที่วุ้นนำมาเสนอนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้วุ้นไปสัมภาษณ์ใครนะคะ หรืออยากจะให้มีเรื่องราวดีๆอะไรนะคะ ก็บอกกันมาได้ค่ะที่ หนึ่งศูนย์แปด living at gmail dot com ค่ะ และยังไงกลับมาเจอได้ใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์เวลาเดิมแบบนี้นะคะ กับ หนึ่งศูนย์แปด Living หนึ่งศูนย์แปด Style ที่เป็นคุณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
横顔その肩に寄りかか。